ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังต้องการจะเติมเกมต้องนี่เลย เพจ OverTopup บริการเติมเกมราคาถูกมีมากมายหลากหลายเกม มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี บอกเลยรีวิวโคตรแน่น ไป search กันได้เลย OverTopup ได้ทุกแพลตฟอร์ม รายละเอียดตามนี้เลย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ
โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิม ทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบห้า โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการยืนยันและคาดการณ์นะครับทุกคนนักเตะแพ็คใหม่นะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปครับทุกคนหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับก็เรามาดูด้วยกันนะครับว่ามีแพ็คไหนนะครับทุกคนที่ยังอยู่กับเรากันบ้างนะครับทุกคนมีแพ็คไหนที่หมดอายุกันบ้างแล้วก็มีแพ็คไหนนะครับที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่กันบ้างรอในการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาเลยทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือเป็นการยืนยันและก็คาดการณ์นะครับทุกคนนักเตะแพ็คใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับก็เรามาไล่เรียงกันไปทีละแพ็คเลยแล้วกันนะครับเริ่มกันที่แพ็คแรกนะครับทุกคนเป็นแพ็คของ Epic National Guardian นะครับเป็นแนวรับที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามานะครับอันนี้ก็คืออยู่กับเรายาวๆจนถึงวันจันทร์หน้าเลยนะครับและต่อมาคือแพ็คของเปเล่นะครับนี่คือยังไม่หมดอายุนะครับทุกคนอยู่กับเรายาวๆอีก สอง สัปดาห์เลยด้วยกันนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้เปิดก็สามารถรอจัดกันได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่ายังไม่หมดอายุนะครับส่วนแพ็คที่หมดอายุก็คือแพ็คนี้เลยทุกคนเป็นแพ็คของ Epic J League นะทุกคนมีนากายามะและก็ซิโก้นะครับก็จะหมดอายุไปหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับแต่ในส่วนของตำนานใหม่ๆทุกคนตามด้วยก็เห็นอยู่เลยนะครับก็ต้องรอลุ้นแล้วกันนะครับว่าตัวเกมนะครับจะหยิบยกตำนานตัวไหนเข้ามาให้เราได้เปิดนะครับทุกคนก็มากมายแบบหลากหลายเลยนะครับทุกคนสำหรับตำนานในฐานข้อมูลณเวลานี้นะครับต่อมาคือในส่วนของ Player of the Week นะครับสำหรับ Player of the Week นะครับทุกคนก็หมดอายุเช่นเดียวกันหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับอันนี้ก็คือจะสิ้นสุดแล้วนะครับสำหรับแพ็คของ Club World Cup อันนี้นะครับและก็ในส่วนของต่างประเทศนะครับให้ข้อมูลการคาดการณ์มาก็คือน่าจะเป็นการวนแพ็คเก่ากลับมาให้เปิดนะครับทุกคนหรือว่าเป็น Encore Star นั่นเองนะครับที่มีรวมมาทั้งหมดสามแพ็คในแพ็คเดียวนั่นเองนะครับและก็แพ็คอื่นๆนะครับทุกคนแพ็คริคาโดกาก้านะครับจะยังไม่เริ่มนะครับทุกคนยังไม่เริ่มแจกนะครับเพราะว่ายังมีแพ็คราดิโยอยู่กับเราอีกสองสัปดาห์เลยด้วยกันนะครับแล้วก็นักเตะที่มีมาแลกฟรีโดยเทมดาวโดยเทมของ Non-Rating Contract นะครับก็อยู่กับเราอีกหนึ่งเดือนเลยด้วยกันนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับแพ็คนักเตะต่างๆนะครับทุกคนก็ไม่ว่าจะเป็นแพ็คที่ยังอยู่กับเรานะครับทุกคนแพ็คที่หมดอายุไปแล้วก็แพ็คที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับก็อัปเดตให้ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user นะครับแล้วก็อีเวนต์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ นะครับอันนี้ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับต่อมาทำการอัปเดตให้สั้นๆประมาณนี้ด้วยกันนะครับทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Is it forward?